วันนี้ไม่มีหัวข้อนะคะ แล้วแต่ไพ่จะบอก มีชุดไพ่บรรพบุรุษปู่ย่าตายายเป็นไพ่ก้อนนะคะ แล้วก็ไพ่ รุ่งทรัพย์รุ่งทรัพย์เดี๋ยวขอเคลียร์พลังงานนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าพี่ไพ่อยากบอกอะไรกับเรา กล้องจับไหม ของบางสิ่งไม่ต้องวิ่งแสวงหา หรือไขว่คว้าพยายาม เพื่อขนขวายสิ่งที่ใช่จะได้มาอย่างง่ายดาย เพราะสุดท้ายมันจะมาหาเราเอง ถ้าอยากบอกว่า คุณไม่ต้องไปพยายามให้เหนื่อยเปล่านะคะ ถ้าอันไหนที่ไม่ใช่ของคุณ คุณไม่ต้องไปแสวงหา คุณไม่ต้องไปวิ่งตามให้มันเหนื่อย เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นของของคุณ เขาจะมาหาคุณเองค่ะ ทุกอย่างบนโลกใบนี้มีเจ้าของหมดเลยนะคะ มีเจ้าของหมดเลยนะ แล้วก็ทุกอย่างบนโลกใบนี้คือ เขาจะตามหาเจ้าของเอง อะถ้าเอาง่ายๆอย่างไพ่ ถ้ามีเงินก็ไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดเราไม่ใช่เจ้าของเขา แต่ถ้าเกิดว่าเขาคือเจ้าของเรา เขาก็จะเรียกเราไปเอาเขาเองค่ะ เขาจะเรียกให้เราไปรับเขาโดยที่เราไม่ต้องพยายามอะไรเลย อ่ะ ให้อีกใบหนึ่ง เรื่องบางอย่างใช้เวลานานสักหน่อย จงเฝ้าคอยรอดู ก่อนเถิดหนา ต้องอดทนไม่ลังรอเร่งเวลา อาจจะเร็วช้าอย่างไรให้รอคอยไพ่จะบอกว่า ถ้ามันอะไรที่เป็นของของเราอะค่ะ คุณไม่ต้องไปเร่งเวลาเลย สุดท้ายแล้วอะเมื่อถึงเวลาเขาจะมาหาเราเอง อย่างเช่นเงินทองอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องไปวิ่งตาม ไม่ต้องไปพยายามค่ะ แต่ก็ถ้าไม่ได้พยายามก็ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวมาให้ไพ่อีกสำรับหนึ่งขยายต่อนิดนึง คุณ ช่วงเนี้ย ดวงกำลังมานะ ดวงกำลังมานะ ดวงกำลังจะดีขึ้นนะเนี่ย อ่ะอีกใบหนึ่งอ่ะขอเปิดก่อนนะ โอ้โห อือหือ เอาสิ เอาสิ ไพ่อยากจะบอกว่า อ่ะ ดูใต้สำรับ ไพ่อยากจะบอกว่า คุณกำลังจะได้ในสิ่งที่คุณร้องขอ คุณกำลังจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ท่านส่งเงินมาให้แล้ว คุณจะอยู่แบบ เนี่ย คุณจะได้ใช้ของพวกของแบรนด์เนม พวกอะไรที่แต่ก่อนคุณว่าแพงๆ ซื้อไม่ได้หรอก ซื้อไม่ไหวหรอก แล้วก็พวกมาร พวกอะไรอย่างเงี้ย คือไม่สามารถทำอะไรคุณได้นะ โอ้โห มีโครงการจะทำอะไรคะเนี่ย มีโครงการจะทำอะไรเอ่ย มีโครงการอยากได้อะไร ฮะ มีโครงการอยากได้อะไร ท่านจะบอกว่าในสิ่งที่ตอนนี้กำลังจะเกิดขึ้นน่ะ คุณยิ้มรับเถอะ คุณยิ้มรับ คุณยิ้มรับ คุณยิ้มรอได้เลย มันคือสิ่งที่ดีมาก เห็นอะไรไหม เงิน เห็นอะไรไหม นี่ราศีคุณนาย ราศีราชาเลยนะ อ่ะ เนี่ย โดดเดี่ยว ถูกต้องแล้วค่ะ คุณน่ะชอบสันโดษ คุณไม่ชอบ เห็นไหม โอ้โห อ่ะ เดี๋ยว <laughs> อ่ะ ขอเปิดก่อน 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 อยากเล่น อยากเล่น ไพ่อยากให้ออก ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะกำลังทำอะไรอยู่ คุณจะตกทุกข์ได้ยาก หรือคุณต้องการความช่วยเหลืออยู่ คุณร้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ส่งคนช่วยเหลือมาให้คุณแล้ว คุณเห็นอะไรนี่ไหม ชนะทุกอย่าง พระพุทธชินราช ชนะหมู่มาร ชนะศัตรู แม้ว่าคุณไปขึ้นศาล คุณก็จะได้ความเห็นใจ คุณก็จะได้รับความช่วยเหลือ ถ้าในเรื่องการลงทุนในเรื่องนักธุรกิจคุณลงทุนได้เลยนะคะ คุณน่ะสามารถสื่อสารในโลกออนไลน์ได้เก่งมาก คุณสามารถ ถ้าเป็นการค้าขายอ่ะ คุณดังคุณได้เลยนะ คุณได้อย่างแบบมีประสิทธิภาพมาก คือไม่ต้องห่วงเลยค่ะ อาจจะเป็นคนที่เข้าสังคมบ้างเป็นบางโอกาส แต่ก็รักสันโดษในส่วนมาก เงินที่คุณจะได้ มันคุ้มค่ากับเวลาที่คุณเสียไปแน่นอน เหมือนไพ่อยากให้ได้เปิดอีก อู้หู เหมือนจะหมั่นไส้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ เห็นไหมคุณ คุณไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ทอดทิ้งคุณ ไม่ต้องเศร้า ไม่ต้องหมอง ตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยคุณเต็มที่เลย มาช่วยคุณเต็มที่เลย คือตอนนี้ มันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะ ดีมากๆ แต่ไพ่ยังไม่หยุดอ่ะ ไพ่เหมือนอยากให้เปิดอีกอ่ะ โอ้โห ถ้าคุณทำออนไลน์คุณดังนะ คุณจะเป็นที่รู้จักที่นับหน้าถือตาเลยนะ ดูสิ เนี่ย ความที่ไพ่อยากให้เปิดอ่ะ ไพ่เหมือนแบบเปิดฉันอีก เปิดฉันอีก เอาฉันออกมาอีกสิ เอาฉันออกมาอีกสิ คุณไม่ต้องกลัวอะไรเลยค่ะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะหยิบจับอะไร ทุกอย่างจะเป็นเงินเป็นทอง ทุกอย่างจะเป็นผลกำไรที่งดงามที่งอกงามเสมอ คุณเห็นไหม คุณเห็นอะไรนี่ไหม แล้วดูไพ่ขึ้น อ่ะ นี่ จะดีขนาดไหน ไม่ต้องกังวลอะไรเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลอะไรเลย คือตอนนี้ คุณพร้อมมาก คุณพร้อมที่จะเติบโตในเม็ดเงิน คุณพร้อมที่จะรับเงิน เหมือนตอนนี้คุณได้ลงแรงทำอะไรไปแล้วสักอย่างหนึ่ง แล้วคุณจะได้ผลกำไรที่งอกงามเหมือนคนหว่านพืชไปแล้ว คุณกำลังปลูกต้นเงินอยู่ และตอนนี้เงินของคุณกำลังจะออกดอกหลังจากที่คุณเริ่มที่จะปลูกและใส่ใจจริงๆ เงินกำลังมาแล้วนะคะ ดีใจด้วยค่ะ เคลียร์พลังงานสุดท้าย รับความโชคดีกันหน่อย จริงๆมีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งนะ มีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งนะ เหมือนหมั่นไส้ <laughs> แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกการกดไลค์กดติดตาม ขอให้พลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่พวกคุณนับถือ ขอให้มีแต่ทางที่งดงาม มันหมดเวลาของการที่เราห่อเหี่ยวแล้ว ขอให้ทางมีแต่ต้นไม้ มีแต่เงินทองรอรับหน้าคุณอยู่ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ